ข้อ 13 ครับ A และ B เนี่ยเป็นจุดซึ่งอยู่ห่างจากประจุ Q เนี่ยเป็นประจุลบ Q ครับ เป็นระยะ 0.3 แล้วก็ 0.9 เมตรครับ ตามรูปนี้เลย จงหาว่าศักย์ไฟฟ้าที่จุด A กับจุด B มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียนในชีตทั้งหมดเลยในชีตเนี่ยเราใส่คำถามไปด้วยนะครับครูไม่ได้พิมพ์มาให้ VA เท่ากับเท่าไหร่ VB เท่ากับเท่าไหร่ครับ ใส่ไปด้วยครับ VB เท่ากับเท่าไหร่ คราวนี้เรามาหา VA ก่อนครับ VA เนี่ยก็เป็น KQ ส่วนด้วย RA RA ในที่นี้ก็คือ 0.3 ครับ จากนั้นเราแทนค่าเข้าไปเลยครับ ก็จะได้เป็น K จริงๆแล้วเราแทนเป็น9 10กำลัง9เลยก็ได้นะ Q ในที่นี้เราต้องใส่เป็นลบ Q ครับ ลบ Q ดึงมาไว้ตรงทางด้านนี้เลย แล้วหารด้วย 0.3 ครับ เราตอบแค่นี้ได้เลยนะ จริงๆจริงแล้วเนี่ยเราตอบแค่นี้ได้เลย หรือใครจะเอา 0.3 เนี่ยมาหาร ค่า k ก่อนก็ได้ k คือ9 10กำลัง9นะครับ ก็ได้เหมือนกันครับ แต่ในที่นี้เดี๋ยวครูจะตอบแค่นี้เลย ต่อมา VB ครับ VB เนี่ยก็จะได้เป็น KQ ส่วนด้วย RB RB เนี่ยก็คือ 0.9 ครับ จากนั้นเราก็แทนค่าลงไปเลย ก็ K ครูยังไม่แทนค่านะครับครูติดไว้แบบนี้เลย ส่วน Q เนี่ยเราจะแทนเป็นลบ Q เพราะว่าโจทย์ให้มันเป็นลบนะครับ เราก็แทนเป็นลบ นี่เครื่องหมายลบเนี่ยคุณดึงไว้ข้างหน้า หารด้วย RB ครับก็คือ 0.9 ครับ เราตอบเนี่ยก็ตอบแบบนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องมามัวคิดค่า K นะครับ หรือใครจะคิดค่า K ออกมา แทนค่า K เป็น9คูณ10กำลัง9ก็ได้ครับ แล้วก็หารด้วย 0.9 ก็ได้เหมือนกัน ก็จะเป็นคำตอบของ ข้อ 13 ครับ